คอหวยไม่พลาดส่องเลขทะเบียนรถนายกเลขเครื่องบินลงพื้นที่เชียงราย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวย หรือบรรดาคนที่ชอบตัวเลขนะคะ แห่ส่องทะเบียนรถท่านนายกลุงตู่นะคะ และก็เลขเครื่องบินที่ใช้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ หวังเอาไปลุ้นโชคงวดนี้นะคะ โดยภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยในช่วงเช้านะคะ ท่านนายกได้เป็นประธานงานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โรงเรียนร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการ ศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทนะคะ และก็มูลนิธิไทยรัฐนะคะ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา รวมทั้งเพิ่มความรู้ทางด้านวิชาการและการบริหารการจัดการ ในการมีส่วนร่วมของโรงเรียนนะคะ กรรมการสถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆ ให้มีการพัฒนาคุณภาพที่โรงแรม เวียงอินจังหวัดเชียงรายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านนายกก็ไปเป็นประธาน ประชุมเรื่องการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ พร้อมกับรับทราบผลการปฏิบัติ ในการป้องกันไฟป่าจังหวัดภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว ในโอกาสนี้เครือข่ายเยาวชนจิตอาสาจะนำเสนอความก้าวหน้าโครงการฟื้นฟูต้นน้ำฝายตามแนวพระราชดำริ ขณะที่ในช่วงบ่ายนายกจะลงพื้นที่สำนักงานเขตเทศบาลตำบลแม่ยาว จังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อตรวจเยี่ยมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่านะคะ ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางนะคะ จากนั้น นายกรัฐมนตรีจะร่วมปลูกต้นกาสลองคำนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนร่วมปลูกต้นไม้ เพื่อสู้กับปัญหาไฟป่า และก็ รวมทั้งจะพูดคุยรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากตัวแทนประชาชนจังหวัดเชียงรายนะคะ ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ได้มีประชาชนบางส่วนนะคะ ไม่พลาดที่จะจับจ้องดูที่ทะเบียนรถท่านนายกนะคะ ที่นั่งลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ นั่นก็คือทะเบียนนะคะ ง่ายๆตัวเดียวเลยนะคะกไก่คอควายสี่เชียงรายนะคะ กไก่คอควายสี่เชียงรายนะคะ เพื่อนำไปลุ้นโชคในครั้งนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้ออกเดินทางพร้อมคณะนะคะเดินทางจากท่าอากาศยานทหารหนึ่งกองบินหกดอนเมืองนะคะ หรือบนหกนะคะไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงนะคะ ตำบลบ้านดูนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ แน่นอนนะคะและก็เป็นประจำทุกครั้งเลยก็ว่าได้นะคะการที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดต่างๆนะคะบรรดาคนชอบลุ้นคนชอบตัวเลขหรือที่เรียกว่าบรรดาคอหวยนะคะก็ไม่พลาด ที่จะส่องเลขเครื่องบินและก็เลขทะเบียนรถนายกอยู่เป็นประจำเช่นกันนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะนายกได้เดินทางด้วยเครื่องบินบทหนึ่งสามห้าแอมแบร์นะคะ และใช้รถโตโยต้าอัลพาร์ดสีดำทะเบียน กไก่คอควายสี่เชียงรายนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะเพราะว่าทะเบียนนายกนี่เป็นที่ฮิตฮอตนะคะเพราะว่าเคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากทะเบียนรถนายกนะคะยิ่งทำให้บรรดาคอหวยนี่ส่องอย่างเดียวเลยนะคะท่านไปไหนก็ต้องส่องนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะขอให้ทะเบียนนายก เข้าเต็มๆให้ทุกท่านรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ